การให้บริการคลินิกชราธิวาสสะดวกโรงพยาบาลสุไหงโก-ลก คลินิกชราธิวาสโรงพยาบาลสุไหงโก-ลก ให้บริการแบบองค์รวมแก่ผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป นับตั้งแต่การดูแลสุขภาพทั่วไป และการดูแลเชิงป้องกัน รวมถึงการให้คำปรึกษาด้านสุขภาพที่มีผลกระทบต่อผู้สูงอายุ ไปจนถึงการจัดการปัญหาสุขภาพที่ซับซ้อน โดยเปิดให้บริการในวันศุกร์ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ เพื่อให้ผู้สูงอายุมีความรู้ สามารถดูแลสุขภาพ และสามารถแก้ไขปัญหาสุขภาพได้ด้วยตนเอง เพื่อให้ผู้สูงอายุมีพฤติกรรมสุขภาพที่พึงประสงค์ เพื่อวิเคราะห์สรุปปัญหาของผู้สูงอายุ และมีการส่งต่อผู้สูงอายุในรายที่มีปัญหาด้านสุขภาพ เพื่อเข้ารับคำปรึกษาและคำแนะนำ โดยทีมสหสาขาวิชาชีพ ดังนี้ มีพยาบาลประจำคลินิก ให้บริการซักประวัติ และคัดกรองโรคในผู้สูงอายุ รวมทั้งมีการประเมินสุขภาพ ทั้งทางด้านร่างกายและด้านจิตใจ มีการประเมินความสามารถในการปฏิบัติกิจวัตรประจำวัน มีการประเมินทางด้านสมองและการคิด มีการประเมินเรื่องการพลัดตกหกล้ม รวมถึงมีการประเมินสภาพจิตใจของผู้สูงอายุ นอกจากนี้มีการส่งเสริมความรู้ผู้สูงอายุในคลินิก ทั้งรายบุคคลและรายกลุ่ม เพื่อให้ผู้สูงอายุสามารถดูแลสุขภาพ และสามารถแก้ไขปัญหาสุขภาพได้ด้วยตนเอง นอกจากนี้ยังมีนักกายภาพบำบัด คอยให้คำปรึกษา และแนะนำเรื่องการเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ แขน ขาในผู้สูงอายุด้วย ส่วนนักโภชนาการจะมีการประเมินเกี่ยวกับภาวะทุพโภชนาในผู้สูงอายุ ที่มีผล BMI น้อยและผิดปกติ นอกจากนั้นยังมีแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัว คอยให้คำปรึกษา แนะนำ และการดูแลสุขภาพผู้สูงอายุ และมีนักจิตวิทยาในการประเมินภาวะซึมเศร้า และการให้คำปรึกษาด้านสุขภาพจิต ส่วนทันตแพทย์ ตรวจช่องปากผู้สูงอายุในรายที่มีปัญหาเกี่ยวกับช่องปาก นอกจากนี้ยังมีทีมสหสาขาวิชาชีพอื่นๆ คอยให้คำปรึกษาด้านสุขภาพ เพื่อให้ผู้สูงอายุมีสุขภาพที่ดี ทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจ สามารถดูแลตนเองอยู่ในสังคมอย่างมีความสุขต่อไป